สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เอ้า วันนี้มาให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงที่ตรงนี้นะครับ วันนี้มารับจ้างนะครับ เนี่ยที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย วันนี้นะครับ วันนี้แหละ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ประมาณ อะไรนะหกโมงครึ่งนะครับ หกโมงสามสิบห้านะครับ มาให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ พื้นที่อ่าตรงนี้มันเป็นดินทรายนะครับเขาปลูกมันนะปลูกมัน แล้วก็พอขูดเสร็จเนี่ยฝนตก นะ ฝนตกนะครับ แล้วเขาก็มาจ้างเราหยอดนะครับ มาจ้างผมหยอดก็ให้ผมไถแล้วก็ปั่นนะครับแล้วก็หยอดให้ ทีเนี้ยนะครับเดินหยอดนะครับนะสายปักนะครับไร่สามร้อยนะครับ ค่าหยอดอย่างเดียวนะ มาดูพื้นที่ก่อนนะครับถ้าใครจะรับงานเหมือนผมนะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันนะตรงนู้นไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ประมาณสามไร่ตรงนู้นนะ เขานะครับ ไม่ตัดต้นออก ตัดไว้นะครับเฉยๆ ตอนะครับตออ้อตอมันน่ะเยอะนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้างานนะครับก็คือถ้าอันนี้ผมไถเราปั่นอย่างเนี้ยมันจะดูมันเห็นไม่เห็นนะมันจะอยู่ข้างล่างนะครับมันซ่อนอยู่นะครับกับดักนะครับ กับดักเนี่ยมันซ่อนอยู่ข้างล่างนะ ถ้าเราเดินสายปักนะครับ เราเตรียมไปเย็บได้เลยนะครับ เท้าเรานี่แหละนะครับ คือตอเนี่ยมันแข็งมากนะครับต้องดูงานด้วยนะไม่ใช่ว่า คุณจะรับงานอย่างเดียวไม่ได้นะครับอันนี้ผมไม่หยอดนะครับผมแค่มาปั่นให้นะครับถ่ายแล้วก็ปั่นนะ ตอนนี้ประมาณสิบสี่ไร่นะครับเนี่ยผมปั่นประมาณครึ่งนึงละประมาณนั้นนะครับ ฝุ่นนะครับ เนี่ย เวลาปั่นก็ เอา ฝาลงนะครับเอาฝาลงให้มันเรียบนะครับ เวลารถหยอดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูนะครับว่ารถหยอดมันเป็นแบบไหนนะอันนี้จะหยอดร่องคู่นะครับ เอาฝาลงนะครับเพื่อที่จะให้ดินเนี่ยเรียบมากที่สุดนะครับเพื่อที่เวลารถหยอดมันเนี่ยนะครับผานอ่ะมันไม่ใช่ พูดถึงผานนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูนะ ยิ่งผานยาวนะครับยิ่งผานกว้างเมื่อไหร่นะครับกว้างเท่าไหร่เนี่ย โอกาสลึกตื้นนะครับมีนะครับโอกาสไม่ขึ้นมีเยอะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูอย่างละเอียดนะครับว่ามันเป็นแบบไหนรีวิวนะครับ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาจะหยอดนะครับเนี่ยผมมาปั่นตอนเย็นๆให้นะครับ เหตุผลที่ผมไม่หยอดให้นะครับก็คือตอมันเยอะนะครับไม้มันเยอะต้นเยอะนะครับตรงเนี้ยนะ ต้นมันเยอะนะครับแล้วทีมงานจะเดี๋ยวผมด้วยนะครับจะ หยอดไปแล้วเนี่ยได้รับบาดเจ็บ มันจะทำของตัวเองมันไม่ได้นะครับนะ ตรงนี้ประมาณสิบสี่ไร่นะครับอันนี้วันนี้นะครับเนี่ยเมื่อวานกับวันนี้นะครับ มา ผมอ่าแปลงผมเนี่ยก็จะรอรอหยอดนะครับยังไม่แห้งนะเพราะว่าเราไถลึกไว้ก่อนนะครับ มารับจ้างนะครับสิบสี่ไร่อะนะเอาทุนคืนนะครับ ผมมีห้าอ่าผมเสียไปห้าไร่ใช่ไหมผมเสียเงินประมาณสามพันห้าสี่พันนะ อันนี้ผมได้คืนแล้วนะครับ ประมาณนั้นครับ ก็คือ ไถปั่นเนี่ยสองร้อยสามสิบนะครับไม่สองร้อยห้านะราคาเดิมนะครับ อ่าขับเองนะ ขับเองนะครับถ้าจ้างลูกน้องก็ต้องสองห้านะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ ก็คือ สิบสี่ไร่เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ครับ หกพันนะครับห้าพันกว่าหกพันนะ เท่าไหร่เนาะ สิบสิบไร่ก็สองพันสามนะครับ แล้วก็อีกสี่ไร่เท่าไหร่ สี่สองแปดสี่สามสิบสองนะครับเก้าร้อยยี่เอาเก้าร้อยอ่ะ เก้าร้อยบวกสองอ่าบวกสามร้อยเป็น สามพันสองนะครับ เนี่ยเฉพาะไถเนี่ยสามพันสองปั่นอีกสามพันสองเอาสามพันนะคิดง่ายๆ หกพันนะครับ ผมเติมน้ำมัน ไถเนี่ยเติมน้ำมันประมาณห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยกว่าหกร้อยอ่ะประมาณนั้นแล้วก็ปั่นอีกหกร้อยนะครับ ก็พันนิดๆนะครับ ประมาณพันสองพันสามนะครับค่าน้ำมันนะ ก็จะได้ประมาณเท่าไหร่สี่พันแปดสี่พันประมาณนั้นนะครับ เนี่ย ทำงานแป๊บเดียวนะครับได้ห้าพันแต่ว่านะครับ เราก็ ผมก็เอางานตัวเองเป็นหลักนะครับ คือเราได้ ผมยอมทิ้งเงินหลักพันหลักหมื่นนะครับเพื่อที่เอาเงินหลักแสนหลักครึ่งล้านนะครับ เราต้องมองงานด้วยนะครับ นี่ผมปฏิเสธงานไปหลายร้อยไร่นะครับ เพื่อที่จะมีแรงนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย มัวแต่รับจ้างนะครับมัวแต่รับจ้างนะครับ ก็คือพอมาทำของตัวเองเนี่ยแย่นะครับเหมือนขี้เกียจทำนะครับ มันก็เลยทำไม่ค่อยได้ดีนะประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เราจะเต็มที่นะครับเต็มที่กับของตัวเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีห้าไร่สิบไร่เนี่ยท่านผู้ชมก็ ออกรับจ้างรายได้นะครับนะถ้าไม่ใครไม่มีรถไถก็รับจ้างหยอดนะครับ ลงทุนนะครับซื้อตัวหยอดมานะครับสามพันหกพันใช่ไหม คุณหยอดไร่ละสาม สามร้อยอ่ะ ห้าสิบไร่ก็คืนทุนแล้วนะครับ ประมาณนั้น นะ นี่ขนาดหน้าร้อนนะครับนี่ขนาดหน้าร้อนเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวหยอดไปเนี่ยเจอร้อนแน่นอนนะครับ เจอร้อนแน่แต่เขาก็ยังมาหาหยอดกันนะครับ รถหยอดที่นี่ก็เยอะนะครับประมาณเจ็ดเจ้าแปดเจ้านะครับ แต่ไม่มีเจ้าไหน เป็นร่องเดียวนะครับ จะเป็นร่องคู่ซะหมดนะครับ ทุกคนเข้าใจผิดนะครับว่า ร่องเดียวเนี่ย มันไม่ดีวางน้ำหยดมันไม่ถึงนะครับแถวนี้เขาฮิตวางน้ำหยดกันนะครับ มันไม่ถึง นะ ถ้าไม่ถึงแล้วเนี่ย เขาไม่เคยลองนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยปลูกนะ หรือปลูกมานานแล้วหรือปลูกนานแล้วนะครับยังไม่เคยนะครับ ถ้า ได้ปลูกร่องเดียวแล้วลองวางน้ำหยดนะครับยังไงก็ถึงนะครับทำอย่างวิธีเรา ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ เวลา เวลาเราหยอดไปแล้วเนี่ยเราต้องใส่น้ำก่อนนะครับ เราหยอดไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอทำรุ่นเราก็วางน้ำหยดยังไงก็ถึงนะครับ หยอดหยดน้ำนะครับสามวันสี่วันเนี่ยอย่างวิธีของผมนะสามวันสี่วันคุณหยดไปนะครับยี่สิบไร่ สิบไร่ยี่สิบไร่ ยังไงก็ข้าวโพดไม่แกนนะครับยังไงข้าวโพดไม่แกนนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นดินทรายนะครับแล้วก็ฝนตกนะครับ ยังไงมันก็ไม่อิ่มนะครับดินล่างอ่ะเพราะว่าไม่ได้ไถไว้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหมหน้าดินมันก็อย่างนี้แหละ ถ้าคนทำข้าวโพดมาบ่อยๆจะรู้นะครับว่าดินมันไม่พอนะครับแต่นะครับเขาจะวางน้ำหยดเลยนะครับก็ไม่มีปัญหานะ ก็คือเขารอให้ขึ้นสักนิดนึงแล้วก็หยดน้ำนะครับหยดน้ำเสร็จปุ๊บพอใบบานๆเนี่ยรีบฉีดยาคุมนะครับสามวันครั้งนะครับสองรอบจบนะครับ คุณท่านผู้ชมก็ดูเอานะครับว่า มันเป็นลักษณะไหนนะครับ แต่บอกเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราหยอดเสร็จเนี่ยถ้าไม่วางน้ำหยดนะครับไม่มีความชื้นพอเนี่ยขึ้นครับขึ้นหมดเลยนะครับ ขึ้นหมดแต่ว่าข้าวโพดอยู่ไม่ถึงประมาณหนึ่งคืบนะครับถ้าอยู่ไม่ถึงแล้วไม่วางน้ำหยด จบครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับพอสูบน้ำใส่ปุ๊บที่ก็ไม่ได้ปรับนะครับเห็นไหมเป็นโคกเป็นแอ่งนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ไม่ได้เรื่องนะครับประมาณนั้น อันนี้เขาถึงวางน้ำหยดนะครับผมถึงยอมมาทำให้นะครับถ้าเกิดว่า ใครมาจ้างเนี่ยแล้วมันไม่ดีนะครับผมก็ไม่ทำให้นะครับผมก็ไม่หยอดให้ผมก็ไม่ทำให้นะครับประมาณนั้นนะ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวติดตามเอานะครับว่าเครื่องหยอดนะครับเป็นแบบไหนนะเป็นรถหยอดนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ